สวัสดีครับ วันนี้ อ.น็อคจะมาแชร์วิธีการในการทำไตเติลแอนิเมชันง่ายๆนะครับ โดยการใช้โปรแกรมที่มีประจำเครื่องทุกเครื่องอยู่แล้วของเรานะฮะ ก็คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับทำออกมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้ครับ ในการทำไตเติลแอนิเมชันแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าต้องใช้โปรแกรม After Effects หรือโปรแกรมอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะใช้โปรแกรมสามัญที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ในตระกูล Microsoft Office ตัวหนึ่งก็คือ PowerPoint นะครับ เราสามารถที่จะใช้ PowerPoint ของเราเนี่ยทำเจ้าตัว Title Animation ได้นะครับ โดยมีความรู้ใน สอง เรื่องนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของการทำ Green Screen นะครับ Green Screen คืออะไรครับ Green Screen ก็คือทำฉากเขียวนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นสีเขียวมันจะโดนตัดออกไป ถ้าเราทำฉากหลังของเราให้เป็นสีเขียวเนี่ย เจ้าตัวไตเติลที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ลอยอยู่แบบไม่มีพื้นหลังนะครับ เราสามารถจะนำไปตัดต่อกับวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ความรู้อันที่สองนะครับที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็คือว่าทำจากตัว PowerPoint เสร็จแล้วเป็นวิดีโอ Title Animation เสร็จแล้ว เราก็เอาตัวนี้ครับไปใส่ในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอของเรานะครับ ซึ่งในคลิปนี้ อ.น็อคจะใช้โปรแกรม HitFilm Express นะครับ ซึ่งได้เคยแนะนำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูวิดีโอของ HitFilm Express ที่ได้สอนไปก่อนหน้านี้แล้ว สามารถเข้าไปดูได้นะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์ที่ตัว i ด้านขวานี้ด้วยนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างสไลด์ใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เลือกแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ อ่าอย่าลืมว่าสไลด์เราควรจะเป็นขนาด สิบหกต่อเก้า ด้วยนะครับ ถ้าของใครยังไม่เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ มาที่ออกแบบนะครับ มาเลือกขนาดสไลด์ตรงนี้นะครับ ให้เป็น สิบหกต่อเก้า ครับ มันก็จะได้เป็นมาตรฐานของวิดีโอ ที่มันจะเป็นจอกว้างแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ใช่ สี่ต่อสาม แบบทั่วๆไปนะครับ โอเค เมื่อเรามาแล้วนะครับ เราจะมีองค์ประกอบอยู่ สาม อันนะครับ นี่คือต้นแบบที่เราจะทำนะครับ ส่วนแรกก็คือไตเติลข้างบน แล้วก็ชื่อเราข้างล่างนะครับ แล้วก็มีเส้นวิ่งวิ่งสักอันหนึ่งนะครับ ขั้นแรกสุดนะครับ เรามาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ จัดรูปแบบพื้นหลังนี้ครับ ให้เราเลือกสีนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เลือกสีเขียวตรงนี้เลยก็ได้ครับปึ๊บ เพราะว่าสีเขียวตัวนี้มันจะโดนตัดทิ้งนะครับ เราจะใช้สีเขียวตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เทคนะครับ มาที่แท็บแทรกครับ แล้วก็เลือกกล่องข้อความครับ เราก็พิมพ์ลงไปนะครับ เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ฉันใช้ตัวคณิต Black ตัวนี้ ปรับขนาดให้เหมาะสมครับ แล้วก็จัดวางไว้ตรงกลางนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาเมาส์คลุมข้อความนะครับเลือกแล้วก็คลิกขวาเลือกจัดรูปแบบเอฟเฟกต์ข้อความตัวนี้ครับ ปึ๊บ ครับคลิกมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาเลือกเส้นขอบนะครับ เส้นกรอบข้อความนะครับ ในที่นี้ ฉันจะเลือกให้เป็น สีขาวนะครับ แล้วก็เพิ่มความหนาให้มันนิดหน่อยนะฮะ อ่า สมมติว่าโอเคแล้วนะฮะ ตัวล่างก็ทำแบบเดียวกันครับท่านขออนุญาตก๊อปมานะครับ เอาละเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เราก็มาแทรกนะครับ รูปร่างนะครับเราจะใช้เส้นตรงสักอันหนึ่งหรือจะใช้องค์ประกอบอะไรก็ตามแล้วแต่เราดีไซน์นะครับ อันนี้ใช้เส้นตรงนะครับลากไป แล้วก็เลือกความหนาเส้นนะครับ ให้มันมีความหนาพอประมาณนะครับ ทีนี้เราจะมาทำ animation กันครับ จิ้มเลือกไปนะครับแล้วก็มาที่ภาพเคลื่อนไหวครับ เราก็จะมาเลือก animation นะครับมาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวตรงนี้ครับ นี่นะครับเลือกตัวสีเขียวข้างบนนี้นะครับลอยเข้านะครับ ปึ๊บนี่มันจะลอยเข้าด้านนี้แต่ทีนี้เราต้องการให้มันวิ่งมาจากด้านขวานะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับแล้วมาเลือกตัวเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ ครับเรามาจากด้านขวาเราก็เลือกตัวนี้นะครับปึ๊บอ่าวิ่งมาจากด้านขวาแล้วเรียบร้อยนะครับ สมมติว่าเราให้ตัวนี้เป็นวิ่งตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สอง เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นลอยเข้านะครับ แล้วก็มาจากด้านขวาเหมือนกัน ปึ๊บแต่ทีนี้การเริ่มเนี่ยให้เริ่ม หลังจากตัวแรกนะครับหลังก่อนหน้านี้นะฮะ เจ้าตัว เส้นนี้นะครับ เราก็มาเพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับให้ลอยเข้าเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับมาจากด้านขวา ปึ๊บ นะครับแล้วก็เริ่มเมื่อหลังก่อนหน้านี้นะครับ เราลองดูอันนี้ก่อนนะครับคลิกบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเราสามารถเลือกเล่นดูนะครับเล่นตั้งแต่ชึบ ปึ๊บโอเคอันนี้คืออันที่เราต้องการ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตัว กรอบแรกของเราอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ตอนที่มันจะออกนะครับเราให้มันลอยออกครับปึ๊บ อ่าลอยออกแล้วเราให้เลื่อนไปด้านซ้ายนะครับ ไปด้านซ้ายนี่ให้วิ่งไปอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ตอนนี้จะต้องหน่วงเวลามันหน่อยนะครับ เพราะไม่งั้นจะเล่นเร็วเกินไปนะครับ เราให้เวลามันสักสามวินาที แบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาตัวล่างเนี่ยนะครับ คราวนี้ก็เพิ่มภาพเคลื่อนไหวลอยออกเหมือนกันครับ ปั๊บ เสร็จแล้วเลือกให้มันไปด้านซ้ายครับ ปึ๊บ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องหน่วงเวลาแล้วครับ เพราะมันจะหลังจากตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกให้มันเป็นหลังก่อนหน้านี้ครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทำแบบเดียวกันครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ ลอยออกครับ เลือกให้มันวิ่งไปด้านซ้ายครับ ปั๊บ แล้วก็ให้มันหลังก่อนหน้านี้ โอเค เราจะเริ่มเล่นแอนิเมชันเราดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสองสาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแอนิเมชันเราเสร็จแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็มาที่ไฟล์นะครับ เลือกส่งออกครับ สร้างวิดีโอครับ สร้างวิดีโอแล้วก็เลือกสร้างวิดีโอครับ เซฟในชื่อวิดีโอที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ เราก็รอมัน render นะครับ มันจะ render อยู่ข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะใช้เวลานานหรือไม่อยู่ที่สเปคเครื่องเรานะฮะอันนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ PowerPoint ตัวนี้เราเสร็จแล้วนะครับ เราปิดไปได้เลยครับ เรามาดูไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อตะกี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการที่เราทำตัว Title Animation นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จะเปิดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถใช้กับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอได้ทุกตัวนะครับ แต่ตัวที่จันจะใช้ก็คือ HitFilm Express นะครับ ตอนนี้จันจะมีไฟล์วิดีโออยู่สองตัวนะครับตัวแรกนะครับก็คือตัวที่เป็นตัว ไฟล์หลักของเรานะครับ ที่เราต้องการจะเอามาตัดต่อนะครับ สมมุติว่าเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ ทีนี้เจ้าตัว title ตัวนี้นะครับ เราก็ลากมาใส่ที่ track ที่สองนะครับ track บน นี่นะครับ ไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เราเลยนะนี่นะครับ เมื่อเรา play ปึ๊บ อ่า มันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ถูกต้องแล้วนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยสีเขียวนี้จะยังไม่โดนตัดออกนะครับ คราวนี้เราจะมาตัดไอ้ตัวสีเขียวออกนะครับ เพื่อให้มันเห็นทะลุไปข้างล่างนะครับ เราก็มาที่ Control ตัวนี้นะครับสำหรับโปรแกรมอื่นๆนะครับ มันอาจจะอยู่ในเจ้าตัว Green Screen หรือ Chroma Key นะครับ อาจจะเป็น สองคำนี้นะครับ ลองดูว่าเป็นโปรแกรมไหนใช้คำว่าอะไรนะครับ แต่ใน HitFilm เนี่ยมาใน Control นะครับ เลือก track ที่ต้องการก่อนนะครับ track สีเขียวของเราเนี่ย แล้วก็มาที่ Effect นะครับ เลือก Keying นะครับ ก็คือ Chroma Key เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือก Color Difference Key ครับปึ๊บ อ่า พอเราเลือกปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้ตัวสีเขียวของเราเนี่ยมันเริ่มโปร่งใสแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ติ๊กให้มันลงมานะครับ มันจะมี option ให้นะครับ มันจะมี min มี max มี gamma นะครับ ดูเราก็ปรับค่า min เพิ่มขึ้นไปนะครับตืดอ่าเห็นไหมมันทะลุแล้วนะครับ ทะลุเรียบร้อย ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงตืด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 มันจะวิ่งให้เราแบบนี้เลยนะครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ render มันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้า play เนี่ยมันจะยังเป็นสีเขียว อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คือใน HitFilm มันเป็นแบบเนี้ย มันต้อง render ก่อน มันถึงจะได้ภาพตามที่ preview นะครับ ทีนี้อาจารย์ก็สั่ง render เลยนะครับ มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ export ครับ แล้วก็เลือกที่เก็บไฟล์นะครับ อ่า มันก็จะกำลัง render นะครับ ก็รอมัน render ไป เอาละครับ เมื่อมัน render เสร็จแล้วเราก็เปิดมันขึ้นมานะครับครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆ โดยใช้โปรแกรมที่เรามีอยู่แล้วในเครื่องทุกเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำแอนิเมชันได้เยอะแยะมากมายนะ โดยการตัดฉากเขียวออกไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้แอนิเมชันที่เราต้องการได้ จะใส่เป็นไอคอน ใส่เป็นรูปภาพอะไรก็ได้ครับ ได้หมดเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้โปรแกรมที่มันยุ่งยากหรือมีราคาแพงต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ สามารถใช้ของที่เรามีอยู่แล้วได้เลยครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ให้เพื่อนๆเป็นวิทยาทานด้วยครับสุดท้ายไม่อยากบอกช้าง ไม่อยากบอกแมว ไม่อยากบอกหมา เพราะถึงเวลาที่เราต้องบอกลากันไปอีกแล้วครับ สวัสดีครับ